สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Billy Organic นะครับเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่เรามักเจอบ่อยนะครับในหน้าฝนนะครับ ก็จะเป็นราใบจุดนะครับเพื่อนๆที่ เกิดขึ้นกับผักของเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำในส่วนของเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ มาใช้ในสวนนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะป้องกันโรคที่เกิดขึ้นกับผักของเรานะครับเพื่อนๆครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ตอนนี้คนติดตาม 584 คนนะครับ ปีนี้ก็แผนว่าอยากจะให้มีคนติดตามสัก 1,000 คนนะครับ เพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆเราก็เตรียมนะครับในส่วนของข้าวสารนะครับ2ส่วนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเปล่า1ส่วนนะครับเพื่อนๆ ส่วนของข้าวสารนะครับ เราก็สามารถใช้เป็นปลายข้าวนะครับ หรือว่าข้าวหักก็ได้นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้าวหอมมะลิครับ ซึ่งราคามันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับถ้วยตวงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาได้เลยนะครับ โดยใช้ ข้าว2ส่วนน้ำ1ส่วนนะครับ หรือว่าจะเป็นข้าวสาร3ส่วน แล้วก็น้ำ2ส่วนครับ แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ เสร็จแล้วครับก็จะนำมาหุงไว้ครับ ปกติเลยครับ ใส่หม้อหุงข้าวปกติ เรียบร้อยครับผม ข้าวของเราก็สุกเรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับ มันก็ยังเป็นจะแข็งๆนะครับ เม็ดๆอยู่นะครับ มันจะไม่นุ่มนะครับ เพื่อนๆครับจากนั้นนะครับ เราก็จะมาคนแบบนี้นะครับ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้ละเอียดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากรอกใส่ในถุงใสนะครับ เพื่อนๆถุงร้อนนี่แหละครับ ขณะที่ยังร้อนๆนี่แหละครับเพื่อนๆประมาณสัก2ทัพพีนะครับ แล้วทำการพับปากถุงนะครับ พับปากถุงไว้แล้วก็นำมาเรียงไว้ ในถาดแบบนี้แหละครับ ครับรอให้ข้าวของเรานะครับ อุ่นนะครับ จนเกือบมันจะเย็นนะครับ เราก็จะนำเชื้อไตโคนะครับ มาหยอดอีกทีนะ รอบนี้นะครับก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก10ถุงครับเพื่อนๆ9ถุง10ถุงนี่แหละครับ ก็จะเอามาใช้ในสวนนะครับ แล้วก็ใช้ประจำนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ เพื่อนๆ พอมันได้เกิดนะครับ เชื้อราเนี่ยครับ มันป้องกันยากนะครับ อันนี้เราจะป้องกันไว้ก่อนนะครับ กันไว้ก่อนดีกว่าแก้ครับเพื่อนๆ แย่และแก้ไม่ทันจริงๆครับ รอบนี้ก็ได้ทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถุงครับเพื่อนๆ ได้10ถุง จากนั้นนะครับเราก็ปล่อยให้ อุ่นนะครับจนเกือบจะเย็นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะทำการมาหยอดเชื้อ หัวเชื้อของไตรโคเดอร์มาอีกทีนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ หัวเชื้อของไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อนๆครับเราสั่งมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรนี่แหละครับ ขวดหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับจำไม่ได้นะครับ จะมีจุกแบบนี้นะครับให้เราแกะออกนะครับ ให้เรานะครับทำการหยอดลงในข้าวนะครับประมาณ 1-2 เหยาะนะครับเพื่อนๆครับก็ไล่หยอดทุกๆถุงเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการหยอดเชื้อหัวเชื้อของไตรโคเดอร์มาเรียบร้อยทุกๆถุงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการมัดปากถุงนะครับโดยใช้ ยางรัดนี่แหละครับมัดให้พองๆนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็จะทำการเขย่านะครับ ทำการเขย่าทำแบบนี้ทุกๆถุงเหมือนกันครับเพื่อนๆอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ว่าทำครั้งเดียวก็ใช้ได้นานครับเพื่อนๆก็ทยอยทำเอาแหละครับวันละ อาจจะทำอาทิตย์ละ 5-6 ถุงอย่างเงี้ยครับทยอยทำ ครับผมเมื่อมัดปากถุงเรียบร้อยแล้วนะครับพองๆเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้เข็มปลายแหลมนะครับจิ้มบริเวณ ข้างบนของ ปากถุงนะครับ ครับ ก็จิ้มลงไปนะครับประมาณ 20-30 ครั้งนะครับต่อถุงนะครับเพื่อนๆนะครับไล่จิ้มไปเลยนะครับ ทำแบบนี้ทุกๆถุงเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็นำ ข้าวของเราเนี่ยครับมาวางเรียงไว้นะครับไม่ต้องซ้อนทับกันนะครับกระจายกระจายไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไว้ในที่ร่มนะครับเพื่อนๆ อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับไม่มีมดไรนะครับก็สามารถนำเอาไปวางไว้ได้นะครับ ก็ต้องเป็นห้องที่สะอาดนะครับเพื่อนๆก็บ่มไว้ประมาณ 5-7 วันเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเริ่ม เขียวแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเชื้อไตโคของเรานะครับ นี่ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ 5-7 วันนะครับ ก็ควรนำไปใช้ทันทีนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆใช้ไม่หมดแบบนี้นะครับ เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เวลาเราจะใช้ก็หยิบมาใช้ได้เลยนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมก็จะเอามาทำผสมกับ เมล็ดนะครับเพื่อนๆนะครับ ใส่เข้าไปในถุง เขาเรียกว่าอะไรอะถุง ผ้าครับ ถุงผ้าครับ นะครับ แล้วก็ใช้น้ำฉีดฉีดเอาครับ ให้เอา เชื้อสีเขียวๆออกมาครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็ผมก็จะใช้ประมาณครึ่งถุงนะครับ พอดีผมทำไว้เยอะแล้วทำไว้ตลอดนะครับ ต่อน้ำ1กระมังนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำเอาไปใช้กับรดกับต้นกล้า หมักดินอะไรพวกนี้ครับ ก็ราดดินอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถช่วยป้องกันเชื้อราได้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ใช้มาตลอดเลยครับเพื่อนๆ ยิ่งฤดูฝนนะครับ ก็จำเป็นจะต้องเข้มงวดมากๆนะครับ กับเรื่องเชื้อรานะครับ เนื่องจากผมปลูกเป็นต้นอ่อนไงเพื่อนๆ ถ้ามันเชื้อราใบจุดได้เข้ามาแล้ว คือต้องทิ้งทั้งแผงนะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับเพื่อนๆก็ สามารถใช้ได้ กับพืชผักทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหมักดินการรดต้นกล้านะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้นะครับ นี่ครับผมจะเอาคลุกกับเมล็ดนะครับคลุกกับน้ำกับเมล็ดทานตะวันนะครับ ประมาณนี้นะครับของผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ